เราก็ไปทำพอจะอาบน้ำเราก็ไปล้างออก
ค่ะ
ล้างออกเสร็จให้แห้งแห้งเสร็จแล้วก็มาใส่ตัวนี้ฮะตัว hair food
แฟเนต Hair Food
ตัว hair food ตัวนี้ตัวเล็กฮะ
ค่ะ
อันนี้คือถ้าคุณทำประมาณสักประมาณสามสองอาทิตย์เนี่ยคุณจะรู้ได้ความแตกต่างระหว่างปัจจุบันกับไอ้ไอ้เนี่ยกับที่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 พบอยู่ครับผม
ค่ะ ปัญหาที่พบอยู่ นะคะ
จะมีนี้ฮะ
ครับครับ
หนึ่งคือแชมพูจะช่วยในเรื่องของการลดความมันนะคะที่คุณมนตรีพบอยู่ไม่ว่าจะเป็นหนัง
ครับ
ครับ
ศีรษะอาจจะไม่มันเลยก็เป็นได้แล้วก็ในส่วนของผมที่บอกว่ามันบางไปแล้วนะคะให้แฟเนต Hair Food ช่วยค่ะนะคะคุณมนตรีเพราะว่าง่ายๆ
ครับ
มองกล้องด้วยมองกล้องสีแดงนะ
ให้นึกภาพเวลาที่เรา ใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ยังไงเนี่ยแฟเนต Hair Food ก็บำรุงในเรื่องของเส้นผมที่จะงอกขึ้นมาใหม่ให้มากแค่นั้นเช่นเดียวกันค่ะคุณมนตรีแต่ว่า
ครับ ครับครับ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะส่งแชมพูแฟเนตไปให้คุณมนตรีได้ลองใช้ดูนะคะ
ครับครับ
แล้วก็ในขณะที่ใช้แชมพูแฟเนตเนี่ยแนะนำว่าให้คุณมนตรีลองหยุดใช้แชมพูตัวอื่นก่อนนะคะให้แฟเนตทำงานอย่างเต็มที่แล้วถ้าต้องการแฟเนต Hair Food ให้โทรไปที่ call center ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะสองเบอร์เดี๋ยวคุณมนตรีก็ลองจดดูแล้วก็ลองโทรไปสอบถามนะคะว่าใกล้ๆบ้านของคุณมนตรีเนี่ยมีตัวแทนจำหน่ายอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะได้แฟเนต
ครับ
Hair Food เนี่ยยังไงดีก็ลองสอบถามที่ call center ได้นะคะคุณมนตรี
ครับครับ
นะคะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณมนตรีมากๆนะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต้องโอมีความรู้สึกว่าหนึ่งเลยคือความมัน
ถูกต้องครับ
หนึ่งความมันของหนังศีรษะง่ายมากแฟเนตเนี่ยสกัดกั้นปัญหานี้มาหมดทุกคนแล้วตอบโจทย์ของทุกคนทุกคนได้ที่มีในเรื่องของความมันหนังศีรษะเส้นผมไม่ต้องกลัวคุณผู้ชมค่ะเพื่อนตั้งโอเองก็มียังอายุไม่เยอะด้วยแล้วเขาบอกว่าสระเช้าเนี่ยบ่ายๆมันละ
อืม อ
แล้วเวลาเพื่อนคืนอื่นมองก็เหมือนเป็นคนที่ไม่รักษาความสะอาดแต่ที่ไหนได้คือด้วยความที่เราอยู่หอด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นว่าเขาอาบน้ำเขาสระผมทุกครั้งอะคุณสินชัยเช้าสระเย็นสระเช้าสระเย็นสระแต่มันก็ยังมันอยู่จริงๆแล้วมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุคิดว่าแชมพูที่ตัวเองใช้อยู่
ม อืม ครับ อืม ใช่ใช่
ตามท้องตลาดคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าบางผลิตภัณฑ์บางยี่ห้อเนี่ยมีสารเคมีมากเกินไปแล้วเราไม่รู้หรือไม่ก็รู้เท่าไม่ถึงการไม่มีการเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ไปลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากธรรมชาติดูอย่างแฟเนตเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนประกอบแต่ละอย่างไม่มีสารเคมีเลยนะคะจะรู้ได้เลยว่ามีส่วนประกอบที่สำคัญจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยอาทิเช่นบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมแฟเนตถึงทำให้คุณนิคมดูผมดำเงาต้องบอกก่อนเลยว่าแชมพูแฟเนตมีงาดำและงาขาวด้วยคุณผู้ชมค่ะนะไม่ต้องไปหาทานใช้แฟเนตก็ช่วยบำรุงได้อะตอนนี้ขออนุญาตรับสายค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ใช่ครับ อืมอืม
สวัสดีจ้า
คุณหมวยนะคะ
จ้า
คุณหมวยมีปัญหาเรื่องหนังศีรษะและเส้นผมยังไงบ้างคะ
เอ่อผมผมร่วงกันผมบางอะจ้ะผมเส้นเล็ก
ตอนนี้ผมร่วง
อืม
พี่หมวยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
สี่สิบแปดแล้วจ้ะ
สี่สิบแปด
อืม
อ่าเดี๋ยวก่อนหน้านี้พี่หมวยมีการทำสีผมหรือว่าการทำเคมีต่างๆบ้างไหมคะ
ข้ามผมแล้วก็ดัดผมด้วย
อ
อืืม
ม
ใช่เลยใช
อื่
เลยต้องบอกว่าใช่เลยเป็นปัญหาที่ทำให้ผมร่วงนะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะพี่หมวยค่ะต้องบอกว่าแฟเน็ตเนี่ยไปดีท็อกได้ก่อนในส่วนของสารเคมีหรือว่าเออ
ม ครับ น้ำยาดัดผม
ใช่น้ำยาดัดผมหรือว่าอะไรต่างๆที่รู้สึกว่ามันเป็นต้นเหตุของการทำให้ผมร่วงนะคะพี่หมวยแล้วก็ง่ายๆอีกเช่นเดียวกันไม่มีอะไรยากเลย
อ๋อจ้ะ
อืม
ใช้แฟเน็ต Hair Food นี่แหละค่ะบำรุงเข้าไปหลังจากการสระด้วยแฟเน็ตแชมพูแล้วนะคะก็จะทำให้ผมที่หลุดร่วงไปเนี่ยงอกขึ้นมาใหม่แต่ว่างอกขึ้นมาใหม่เนี่ยต้องบอกว่าสองเท่าและมีคุณภาพด้วยผมจะ
ใช่ครับ
อ๋อ
มีน้ำหนักนะคะ
จ้ะ
ค่ะก็อย่างนี้วันนี้เนี่ยพี่หมวยจะได้แชมพูแฟเน็ตไปใช้ฟรีหนึ่งขวดนะคะเดี๋ยวทีมงานเราขอเบอร์ไว้แล้วก็เดี๋ยวส่งไปให้แต่ว่าในส่วนของแฟเน็ต Hair Food เนี่ยแนะนำว่าให้พี่หมวยโทรไปที่เบอร์ call center ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ
จ้า
ค่ะแล้วก็แถวชลบุรีเนี่ยมีตัวแทนจำหน่ายเช่นเดียวกัน
มีครับมีเยอะ
นะต้องบอกว่าทั่วประเทศไทยเลยลองให้พี่หมวยโทรไปถามดูว่า
อ๋อ อ๋อตอนนี้ชลบุรีชลบุรีมีตัวแทนจำหน่ายเหรอจ๊ะ
มีค่ะมีนะคะ
มีฮะมีมีมีก็ประมาณเกือบเกือบห้าถึงสิบที่อะครับ
อ๋อเหรอจ๊ะ
พี่อยู่ตรงอำเภออะไรล่ะฮะ
เออศรีราชาจ้ะ
อ๋อมีครับมีครับตรงศรีราชามีครับมีครับมีแน่นอน
มีแน่นอนใช่ไหมคะคุณสินชัยแนะนำให้พี่หมวยโทรไปนะคะในส่วนของ
อืม
Farnes Hair Food นะคะแต่ว่าแชมพูวันนี้เดี๋ยวเราจะส่งไปให้พี่หมวยลองใช้กันก่อนแต่พี่หมวยค่ะ
แล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้จะรู้ยังไงคะว่ามีตรงไหน
ก็โทรไปที่เบอร์ call center ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลย
อ๋อจ้ะจ้ะ
นะคะแล้วโทรไปสอบถามดูว่าที่อำเภอศรีราชามีตัวแทนอยู่ตรงไหนบ้างแถวไหน
ครับ
อืมจ้ะ
บ้าง นะคะพี่หมวย
แต่แต่คุณหมวยจะได้สินค้าคือแชมพูแฟนเนสเอาไปทดลองใช้ก่อน
จ้า
ใช
ครับห่นึ่งขวด
จ้ะ
แต่แนะนำให้พี่หมวยลองอยู่ใช้แชมพูที่พี่หมวยเคยใช้อยู่ก่อนนะคะลองใช้แฟเน็ตอย่างเดียวก่อนครั้งแรกนะพี่หมวยต้องแนะนำว่าสระแล้วอาจจะยังไม่เห็นฟองไม่ไม่เป็นอะไรพี่หมวยล้างน้ำออกไปแล้วครั้งที่สอง
จ้ะ
ใช่
เนี่ยฟองจะเยอะมากก็อย่าตกใจเช่นเดียวกันทิ้งไว้เลยค่ะให้ฟองของ
อ๋อจ้ะ
แชมพูแฟเน็ตดีท็อกในเรื่องของสารเคมีต่างๆที่เราเคยทำสีผมก็ตามดัดผม
จ้ะ
ใช
ก็ตามเนี่ยนะคะมันก็จะดีท็อกออกมาแล้วพี่ห
่
จ้ะ
มวยก็ใช้แฟเน็ต Hair Food เนี่ยบำรุงในเรื่องของผมที่หลุดร่วงไปแล้วมันจะงอกขึ้นมาใหม่และต้องบอกว่าแชมพูแฟเน็ตเนี่ยนะคะเป็นสูตรที่เร่งผมยาวอย่างต้าโอเองเนี่ยเคยต่อผมมาแล้วแล้วผมเนี่ยสั้นไปมากแล้วค่ะคุณสินชัยค่ะแล้วตอนนี้ผมยาวมากๆคุณแม่เองซึ่งอยู่ต่างจังหวัดพอมาเจอยังตกใจว่าเฮ้ยทำไมผมยาวเร็วจัง
ครับครับ ยาวเกินเร็วเกินไป
ต้องบอกว่าต้องใช้แชมพูแฟเน็ตอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ในส่วนของคนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงเนี่ยต้องรีบเลยค่ะ
อ๋อ
ใช้แฟเน็ต Hair Food ซะนะคะคุณหมวย
อ๋อจ้ะ จ้า
โอเคขอบคุณคุณหมวยมากค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ะขอบ
อ่ะกลับมาคุยกับคุณนิคมกันต่อนะ
อืมอืม
ว่าคุณนิคมบอกว่าโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยคุณนิคมมีปัญหามามากแล้ววิ่งเข้าไปที่สถาบันปลูกผมแล้วก็ไม่ได้ผลแล้วก็มาเจอแฟเน็ตเปิดใจก่อนไหมคะอันดับแรกหรือว่ายังคิดว่าอุ้ยยังก็กล้ากลัวๆอยู่เลยว่าจะช่วยได้จริงหรือเปล่ามี ไหมคะความรู้สึก
ครับก็คือปัญหามันผมเจอปัญหามากับสิบกว่าปีฮะ
โอ้โห
ตั้งแต่ปีอายุยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าปีจนถึงอันนี้ก็สามเก้าก็สิบปีสิบปีกว่าแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ว่าเราก็ทดลองมาทุกทุกกับยี่ห้อทุกกับทุกยี่ห้อฮะ
ค่ะเกือบจะทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้
ตลาดหลายหลาย ทุกยี่ห้อในท้องตลาดแล้วก็บางทีก็บางทีก็ปงอ่ะที่คิดจะปงเอ้ยอะไรก็เออมันมัน
<laughs> โอ้โห
ความเป็นไปความเป็นไม่ได้คือไม่ไม่ขึ้นนั่นแหละยังไงก็ไม่ขึ้นแหละทีนี้พอมาทดลองใช้ไปประมาณสี่เดือนเนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะความต่างแรกๆก็ยังไม่มีไม่ยังไม่มีความเชื่อนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าคิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็เหมือนกันหมดแหละ
เหมือนกันหมดนั่นแหละ
เพราะยิ่งยิ่งตัวนี้ราคาเนี่ยค่อนข้างถูก
ถูกมาก
เรามองว่าเป็นข้อที่ต่ำไม่มันจะครับนี่แหละฮะ
นั่นไงเห็นไหมคุณนิคมอ่ะคิดว่าของถูกจะไม่ดีแล้วคิดว่าของแพงจะดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกือบเกือบเรียกว่าไม่เปิดใจละตอน
ครับ
อืมอืม
แรกแต่พอได้ใช้ไปเฮ้ย
ครับ
เกิดการเปลี่ยนแปลงเอาละเริ่มใจสั่นสั่นในที่นี้คือสั่นสู้คุณผู้ชมคะมาแน่มาแน่เส้นผมขึ้นแน่ขึ้นแน่ใช่ไหมคะคุณนิคม
คือเราเราเราเปรียบเทียบจากอะไรฮะพอเราใช้เสร็จเนี่ยเราจะคนแรกก็คือทางบ้านเราภรรยาเราหรือว่าคนรอบข้างเราเอ๊ะทำไมทำอะไรมาไปปลูกผมมาไปสถาบันนี้เปล่า
อ่ะ
มีเงินทำเหรอกันแล้วก็เลยเอ้ยไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นคือทดลองใช้อยู่ครับหรือว่าเขาทุกวันนี้คนเริ่มถามเยอะเอ๊ะทำไมไปทำผม
เอ้ย นั่นสิ ค่ะ
อืม
มาป่ะ
อ่าฮะ
ไปทำอะไรมาเราไม่ใช่เราทดลองให้อยู่แต่ตัวนี้ว่าเอ่อพอจุดนี้เสร็จเนี่ยเราก็เราเกิดความมั่นใจคือยิ่งวิชาชีพเหมือนเราเนี่ยคือเราทำอยู่อยู่ในสังคมเนี่ยเราก็เออทำให้เรามั่นใจขึ้นแต่นี้ว่าณตอนนี้ถามว่ามั่นใจมั่นใจมากเพราะว่าผมว่าราคาระดับเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
มันคือยังไงอ่ะคือคนอาจจะไม่อ่ะคนอาจจะไม่
ซื้อได้
ซื้อได้ง่าย
เออมันคือซื้อได้แต่ว่าคนอาจจะไม่เชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้
ๆโอ้
แต่ว่าผมใช้มาแล้วผมใช้เนี่ยคือปัญหาของคนหัวล้านเนี่ยผมเข้าใจ มันเข้าใจฮะคือหัวล้านเข้าใจฮะมันเป็นทุกข์หนัก
กล้าพูดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้คุณนิคมกล้าพูดว่าหัวล้านได้เต็มปากเต็มคำเพราะอะไรคะ
อืม
กล้องขาช่วยตึ้งเข้ามาที่หนังศีรษะของคุณนิคมนิดนึงเพราะต้องต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อประมาณไม่เกินสองอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ไม่ได้เงางามแล้วก็ดกดำขนาดนี้
หันหลังหันหลังหันหลังให้เขาดูก็ได้ฮะอ่า
นะ
ครับผมครับ
นี่เลยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าหนังศีรษะผมดำกริบเลยเมื่อสักครู่เราบอกแล้วว่าในส่วนผสมของแฟเน็ตเนี่ยมีทั้งงาดำและงาขาวเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะทำไมมันถึงผมเงางามได้ทำไมต้องถึงบอกว่าผมมันจะดกดำเงางามแน่นอนแฟเน็ตมีส่วนผสมที่สำคัญตามธรรมชาตินะคะ
เห็นไหมฮะ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้พูดง่ายๆดูกันที่รูปก่อนหน้านี้ได้เลยว่าคุณนิคมอาจจะขาดความมั่นใจเวลาจะถ่ายรูปอืมอืมอืมอย่าง
โอ้ใช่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 
ไม่ไม่ไม่ในตะโอคืออย่างนี้ผมอธิบายได้หนึ่งเอ่อคือเรื่องของผมเนี่ยการคือคุณบางทีเนี่ยคนหัวล้านเนี่ย
นี้ ค่ะ อ่า ค่ะ
เอ่อคือปัญหาก็ว่าพอใช้เสร็จเนี่ยอยากให้มันขึ้นทันทีเลยมันเป็นไปได้ยากฮะ
นั่นไง
คือตอนนี้คือผมเข้าใจผมเข้าใจผมใช้มาเยอะแล้วทุกยี่ห้อในท้องตลาดที่คุณใช้เนี่ยผมใช้มาเยอะแล้ว
อ่ะ
ทีนี้ว่าผมอยากให้ทางเอ่อทางคนที่มีปัญหาเรื่องผมผมเนี่ยเปิดใจหน่อยเปิด
อืม
อืม
ใจลองใช้ดูเพราะว่านี้มันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วก็ hair food นี่เก้าร้อยห้าสิบบาทไม่แพงฮะไม่แพงฮะ
ค่ะ ไม่แพงจริงๆค่ะ
ทีนี้ว่าเปิดใจใช้เวลามานิดหนึ่ง ทดลองในสิ่งที่คุณยังไม่ควรทดลอง
อ่า
คือผมเนี่ยผมเจอปัญหาตัวเองฮะถามว่าทุกข์ไหมทุกคนหัวล้านทุกข์มาก
ถูกมาก
แต่คนไม่รู้ทีนี้ว่าพอเราคุณเปิดใจเสร็จคนพอคุณนี่ใช้เสร็จเนี่ย
ค่ะ
คือ คือให้สัมผัสด้วยตัวเองฮะคือสัจธรรม
ค่ะ อื
สัมผัสด้วยตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าเออการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้น
ม
อันนี้คือคือผมแต่เราต้องมีระเบียบเหมือนเหมือนที่ผมพูดนะฮะก็คือหนึ่งก็คือการ
ค่ะ ใช้เป็นประจ
ใช้สระให้หนึ่งที่สองก็คือใช้แช่บาร์ที่สามก็คือใช้ตัว hair food ด้วย
ำอ่า
อันนี้คือกรณีคนหัวล้านนะฮะ
เออแต่ใครที่ยังแบบ
คือผมร่วงผมร่วงฮะผมร่วงครับผม
ยังไม่ถึงกับขั้นหัวล้าน
ครับ
รับรองว่าแฟนเนตช่วยคุณได้แน่ๆนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ต้องบอกกล้าพูดได้เลยว่าคุณนิคมค่อนข้างจะขาดความมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนหัวล้าน แต่ปัจจุบันเขากล้าพูดว่าหัวล้านได้เต็มปากเต็มคำเพราะว่าก็เขาไม่ได้หัวล้านแล้ว
อันนี้ไงฮะนี่ไง
นี่นะนี่
ไงคุณผู้ชม
ฮะนี่ฮะ
ฮะนี่ฮะ
นี่เลยคือภาพก่อนใช้นะคะประหนึ่งว่าพระสึกมาใหม่ ๆ ก็ว่าได้
อ้าวอืม
ต่อหน้า อะก่อนหน้าหนึ่งหนึ่งเดือนก็ไม่มีเลย พอหลังใช้หนึ่งเดือนคุณผู้ชมค่ะเริ่มเห็นลูกผมขึ้นมาเนาะคุณนิคมแล้วก็
ครับ ครับ
บริเวณหนังศีรษะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมันแล้ว
ครับ
นะคะ แล้วพอหลังใช้สองเดือนโอ้โหมาเลยข้างๆมาเยอะมากนะคะ พอหลังใช้สามเดือนชัดขึ้นและณปัจจุบันที่เห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยสี่เดือนหลังจากการใช้แฟเน็ต
ใช่ครับ
Hair Food แล้วก็จะเป็นแชมพูแฟเน็ตทั้งสองอย่างควบคู่กัน เราพยายามจะบอกให้คุณผู้ชมว่าคุณควรจะมีระเบียบหรือว่ามีวินัยในการใช้ผลิตภัณฑ์ทุกยี่ห้อบอกไว้ก่อน แต่ว่าแฟเน็ต Hair Food เนี่ยคุณนิคมพยายามพูดเหลือเกินว่ามีวินัยใช้ทุกวันใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง
ครับ เช้าเย็นฮะเช้าเย็นเช้าเย็นฮะคือสำหรับคนที่มีหนังศีรษะมันนะฮะเช้าเย็นแต่สำหรับท่านผู้หญิงเนี่ยผมว่าก็วันละครั้งหรือวันละสองครั้งพอแล้วเพราะว่า
อ่า ค่ะ อ่า
ปัญหาของผู้หญิงหรือปัญหาที่ผมขาดคงไม่เท่าไหร่ฮะแต่คือนี่ผมมันเป็นมาจากอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ด้วยอาจจะเป็นมาจากการการระบบภายในด้วยฮะแต่นี่เราก็ยังสามารถรักษาได้แต่ผมพยายามให้คนที่ดูให้เปิดใจนะฮะให้ให้ให้ลองลองลองดูก่อน
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะจะเห็นว่าคุณนิคมพยายามพูดคำว่าเปิดใจเพราะอะไรเพราะว่าคุณนิคมเองเนี่ยเคยปิดกั้นมาแล้วไงปิดกั้นที่จะใช้แฟเน็ต
ลองดูก่อนครับ ครับ
Hair Food คุณผู้ชมค่ะพูดอีกนิดนึงคุณนิคมเนี่ยใช้แฟเน็ตด้วยเหมือนความเกรงใจคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่า
เพราะความเกรงแก ครับผม
เจ้าของผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นผู้แนะนำให้ใช้เนี่ยเขาเป็นเจ้านายก็คือคุณสินชัยนั่นเองพอจะใช้ก็แบบ
เป็น เกรงใจนะ
จะจริงหรือเปล่านะฉันเจอมาเยอะแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะช่วยได้จริงๆเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเราลองมาให้คุณนิคมเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้ใช้แล้วแบบโอ้โหณนาวปัจจุบันเนี่ยหล่อมากคุณผู้ชมค่ะแล้วมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
ปัญหาผมร่วงผมบาง แฟนเนสแชมพูสมุนไพรช่วยคุณได้ แชมพูแฟนเนสช่วยดีท็อกรูขุมขน รากผม หนังศีรษะ เส้นผม ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ปรับสภาพหนังศีรษะและเส้นผม ไม่ให้แห้งหรือมันเกินไป และบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้แข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดควรใช้คู่กับแฟนเนส Hair Food อาหารหลักสำหรับบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ ปัญหาผมร่วงผมบาง Farnes แชมพูสมุนไพรช่วยคุณได้ แชมพู Farnes ช่วยดีท็อกรูขุมขน รากผม หนังศีรษะ เส้นผม